แม่จ๋าแม่จ๋านี่อย่าเข้ามานะมันบอกอย่าเข้ามานะมันเสียงเหมือนเลยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ประกรณ์วันนี้เราอยู่ที่สถานีเดนโดสาวใช่ไหมครับแล้วน้องเขาอยู่ในใครครับไปครับพาพาเพื่อนๆทัวร์ไดนโดสาวหน่อยครับ ปลาต,<น>ตัวแรกเลยนมพ่ิได้ด้วยพออยากเอาไหนตัวไหนพ่นพิษไปดูพราป่าพราะคุณ่อยครับไปดูตัวนี้พ่นพิษครับ <c oughs> และเจ้าไดโนเสาร์ที่พ่นพิษได้ชื่อว่าไดโลโฟซอรัสครับดูมันแพกกลางแผงคอได้ด้วยพ่นพิษได้ด้วยมันพ่นไหมยังไงไหนเราเข้าไปใกล้เหรออุ้ยมาคอยไปใกล้แล้ว ไหนลวแล้วาแล้วแล้วแล้วยังไงอย่าเข้ามานะมันอย่าเข้ามานะหนีนพกแล้ว อย่าเข้าไปใกล้นะครับเป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้าช็อตจิ้เลยนะครับอุ๊ยเด็กสาวที่คอยาที่สุดในโลกนหนูเลย นี่ไงขยับตัวได้ด้วยระวังไฟฟ้าช็อตนะครับอย่าจับที่เส้นนะครับ <c oughs> โอ้โหเต็มเลยอุ้ยอันนี้มีกิ้งกิ้งที่หัวหรือเปล่าอันนี้คือตัวนี้คือตัวนี้แม่น้จากตัวนี้คือเซก,กอสลารห่วงไค่ประการอันนี้ชื่อว่าตัวอะไรนะครับพี่ประการ คาราทนี่มีไข่ด้วยอโอ้เจ้าเนาะอันนี้เทอรนาโนโดอนไดโดนเสาร์มีปีกก่อนมากลางปีกแบบเขาเทอรนาโนโดอนกลางปีกบินได้ว้าว เสียงเหมือนเลยอ่ะตัวนี้ตัวนี้ดูที่หางของเขานั่นไปทุบนี่หางก็สายตัวนี้หางก็ทุบได้นี่นับเตอร์นั่นจากชัยสตอร์ทดูขาดูขาหน้าเขาสิจิ้มลิมมากเลยออตัวนั้นไงจิมปลาเป็นอาหาร ลูกลูกอะไรคะลูกตัวอะไรคะลูกไทรเซราทอปอยู่ในไข่ค่ะออกมาแล้ว,ออลวนี่ลูกไทรเซระทอปเดินสูดลืมตาดูโลกแล้วค่ะ <c oughs> หาแม่เซระทอปเจอแม่หรือยัง <c oughs> นั่นไงแม่เขา <c oughs> แน่เราแม่จ๋าแม่จ๋านี่ไทรเราทอปไปร้องแม่จ๋า <c oughs> <c oughs> แม่จ๋าโอชัยขอบเจอแม่แล้วนะขออยู่กับแม่แล้วนะสนุกมากนะคะแม่ลูกติดตามแล้วก,กันกับางคลเลยนะได้บ๊ายบาย